ณีที่โลกออนไลน์วันนี้มีการเผยแพร่ข้อความรูปภาพที่เป็นเอกสารนะครับซึ่งบางส่วนมองว่านี่เป็นเอกสารลับของกกต.ที่มีการให้ดำเนินการให้เอาผิดกับกรณีของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่นะครับที่มีการปล่อยเงินส่วนตัวให้กับทางพรรคได้กู้นะครับจำนวน161ล้านบาทจนกลายเป็นที่วิจารณ์ว่านี่เป็นใบสั่งหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ คือวันพรุ่งนี้พอดีนะคะที่จะมีการประชุมพิจารณาของคณะกรรมการการเลือกตั้งประเด็นการตัดสินกรณีการปล่อยกู้ให้กับพรรคอนาคตใหม่ของคุณธนาธรนี่แหละแต่ปรากฏว่าไอ้หนังสือฉบับที่ว่านี่นะคะมันเป็นการลงวันที่เนิ่นนานผ่านมาตั้งแต่เดือนกันยายนก็เลยมองว่าเอ๊ะนี่เป็นการตั้งธงไว้ล่วงหน้าหรือเปล่านะคะแล้วก็ถ้าดูจากเนื้อหาใจความของเอกสารฉบับนี้ก็คือบทลงโทษเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะว่าตัดสิทธิ์ทางการเมืองคุณธนาธรกับกรรมการบริหารพรรค5 ปีเลยทีเดียว
ให้ท่านผู้ชมนะครับไปดูภาพที่มีการเผยแพร่กันชัดๆนะครับเอกสารที่มีการเผยแพร่ผ่านโลกออนไลน์วันนี้และมีการลงความเห็นเมื่อวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมาเกิดขึ้นก่อนที่จะมีการเรียกเอกสารเพิ่มเติมจากทางด้านคุณธนาธรให้มาชี้แจงภายในวันที่ 2 ธันวาคมกรณีเรื่องของการปล่อยกู้ 161 ล้านบาทให้กับทางพรรคนะครับทำให้มีการวิจารณ์เรื่องนี้ว่ามีการตั้งธงมีการทำใบสั่งให้เอาผิดกับคุณธนาธรหรือไม่ก่อนที่จะมีการชี้แจงซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็ตรงกับที่กกต.จะมีการพิจารณาในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันครับ
คือประเด็นนี้นะคะทางกกต.เนี่ยมีการสรุปความเห็นในเบื้องต้นเอาตีความให้เราเข้าใจกันง่ายๆกกต.มองว่านี่เป็นลักษณะของการบริจาคเงินมากกว่าที่จะเป็นการให้กู้เงินเพราะว่ามันไม่ได้มีเอกสารหลักฐานการกู้เงินใดๆนะคะเพราะฉะนั้นความผิดในการดำเนินการคดีอาญาเนี่ยมันทำได้2ส่วนทั้งในส่วนของคุณธนาธรเองซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคที่อ้างว่าได้มีการปล่อยกู้ให้กับทางพรรครวมถึงทางตัวพรรคเองซึ่งผู้ที่จะต้องร่วมรับผิดเนี่ยก็คือกรรมการบริหารพรรคนั่นเองนะคะเดี๋ยวไล่เรียงดูกันก่อนนะคะว่าการดำเนินการเอาผิดส่วนแรกในส่วนของหัวหน้าพรรคคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งเป็นผู้ปล่อยกู้ให้กับทางพรรคอนาคตใหม่เนี่ยมีแนวทางดำเนินการเอาผิดที่วางแนวทางเอาไว้อย่างไรกันบ้างนะคะคือประเด็นความผิดเนี่ยนะคะก็มาจากเรื่องของการที่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจในคดีนี้เนี่ยถือว่าเป็นผู้ถูกร้องที่1ค่ะความผิดก็คือเป็นความผิดตามมาตรา
ครับ ครับ
66 วรรค 1 ประกอบมาตรา 125 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช 2560 นะคะคือเบื้องต้นเนี่ยมีความเห็นว่าคุณธนาธรให้พรรคอนาคตใหม่ซึ่งพรรคอนาคตใหม่ถือเป็นผู้ถูกร้องที่2ให้กู้เงินไปกว่า 161 ล้านบาทโดยมีหลักฐานสำเนาเช็คหลักฐานการชำระหนี้คืนบางส่วนแล้วก็รายงานต่อที่ประชุมของคณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยเมื่อ 20 สิงหาคมที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่ามันขาดหลักฐานสำคัญค่ะไม่มีการยื่นหลักฐานและการกู้เงินก็ไม่ได้เป็นรายได้ของพรรคการเมืองด้วยเพราะฉะนั้นถือว่าตรงนี้เนี่ยมันขัดกับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช 2560 นะคะคือกฎหมายตรงนี้เนี่ยเขียนเอาไว้ชัดเจนว่าห้ามบุคคลใดบริจาคเงินหรือทรัพย์สินแก่พรรคการเมืองมีมูลค่าเกินกว่า 10 ล้านบาทถือว่ามีความผิดที่ว่าต้องระวังโทษค่ะจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งเป็นเวลา 5 ปีเต็มด้วยค่ะ
นี่คือในส่วนแรกนะครับสำหรับการดำเนินคดีอาญากับคุณธนาธรขณะที่ความผิดในส่วนที่2ก็คือการดำเนินการกับพรรคอนาคตใหม่ที่เข้าข่ายความผิดตามมาตรา 66 วรรค 2 ประกอบมาตรา 125 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองปี 2560 ที่กำหนดเอาไว้ว่าพรรคการเมืองใดรับบริจาคเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อันใดที่เกินกว่ามูลค่าที่กำหนดไว้คือเกินกว่า 10 ล้านบาทต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 1 ล้านบาทและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคมีกำหนดเป็นเวลา 5 ปีและขอให้เงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดในส่วนที่เกินมูลค่าที่กำหนดไว้ตามมาตรา 66 ก็คือเกินกว่า 10 ล้านบาทต้องตกเป็นของกองทุนพัฒนาพรรคการเมืองนั่นเองเพราะฉะนั้นนี่เป็นประเด็น2ส่วนนะครับคือทั้งในส่วนของการดำเนินการกับคนที่เป็นหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรคและก็ในส่วนของพรรคการเมืองนั้นๆด้วยครับ
ค่ะก็พอมีเอกสารที่ว่ากันว่าเป็นเอกสารลับไม่ลับยังไงของกกต.หรือไม่ก็เลยมีคำถามตามมาอยู่พอสมควรนะคะว่าเอกสารที่ว่านี้เป็นเอกสารของจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นเอกสารที่ถูกทำปลอมขึ้นมาวันนี้ทางกกต.นะคะออกมายืนยันบอกว่ายอมรับว่าเอกสารที่ว่านี้เป็นของจริงนะคะแต่ย้ำว่าไม่ได้มีการตั้งธงเรื่องนี้เอาไว้ล่วงหน้าเป็นเพียงแค่การสรุปความเห็นในเบื้องต้นของเลขาธิการกกต.เสนอเข้าสู่ที่ประชุมของคณะกรรมการเลือกตั้งชุดใหญ่เท่านั้น
ครับ เพราะฉะนั้นก็สรุปแล้วก็อาจจะเป็นแค่ข้อสรุปความเห็นก่อนที่จะมีการพิจารณาอีกรอบหนึ่งนะครับในวันพรุ่งนี้
ค่ะ ค่ะ
11 ธันวาคมที่จะต้องดูนะครับว่ามติจากที่ประชุมกกต.จะตรงกับเอกสารลับที่ออกมาหรือเปล่า
เรามาดูกันนะคะสำหรับท่าทีของกกต.ที่มีต่อเรื่องเอกสารที่เกี่ยวเนื่องกับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจคดีการให้พรรคอนาคตใหม่กู้ยืมเงินเนี่ยนะคะเพราะว่าหลังจากที่เอกสารลับที่ว่านี้ถูกเผยแพร่ออกมา ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ ออกเอกสารชี้แจงนะคะคือยืนยันว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นก่อนที่วันพรุ่งนี้เนี่ยกกต.จะมีการพิจารณาคดีนี้แหละค่ะเป็นคดีที่คุณธนาธรให้พรรคอนาคตใหม่ปล่อยกู้เป็นเงินบริจาคเป็นเงิน161ล้านนะคะแต่ทางกกต.เนี่ยมีความเห็นในเบื้องต้นว่า มันไม่ใช่ลักษณะของการกู้เงินแต่เป็นลักษณะของการบริจาคเงินเพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่ามีความผิดทางกกต.ยอมรับนะคะว่าเอกสารที่เผยแพร่เป็นเอกสารจริงค่ะไม่ได้มีใครทำเลียนแบบขึ้นมาแต่ว่ามันมีความคลาดเคลื่อนเรื่องของข้อมูลที่ออกมาเหมือนกันแล้วก็ยืนยันนะคะว่ากกต.เนี่ยพิจารณาการกู้เงินของพรรคอนาคตใหม่เป็นไปโดยที่ไม่ได้มีธงทางการเมืองไม่ได้มีใบสั่งทางการเมืองค่ะก็มีการไล่เรียงเหตุผลหลักๆ5ข้อขึ้นมาชี้แจงด้วยนะคะ
โดยบอกว่าการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับต้องมีขั้นตอนการพิจารณาตามกฎหมายตามระเบียบกกต.ว่าด้วยการสืบสวนการไต่สวนและวินิจฉัยชี้ขาดซึ่งกำหนดเอาไว้ว่าเลขาธิการกกต.ต้องมีความเห็นในสำนวนการสืบสวนเพื่อที่จะเสนอความเห็นไปยังคณะกรรมการกกต.โดยกรณีนี้พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกกต.ก็ได้มีความเห็นออกมาเมื่อวันที่ 20 กันยายนโดยการเสนอความเห็นในสำนวนก็เป็นไปตามขั้นตอนของระเบียบในขั้นตอนที่ 2 ยังไม่ใช่มติที่ออกมาจากกกต.และไม่ใช่เป็นประเด็นการชี้นำในสำนวนการสืบสวนไม่ใช่การเร่งรัดคดีนอกจากนั้นกกต.ก่อนหน้านี้ยังได้ขอเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมจากพรรคอนาคตใหม่และมีการขอขยายระยะเวลายื่นเอกสารไปอีก120 วันแต่ว่าล่าสุดกกต.ได้ยืดเวลาให้ยื่นหลักฐานจนถึงวันที่ 2 ธันวาคมซึ่งถ้านับถึงวันนี้ก็เลยเวลามาแล้วนะครับพรรคอนาคตใหม่ไม่มีการยื่นเอกสารหลักฐานอื่นๆเพิ่มเติมดังนั้นกกต.จึงมองว่าทางพรรคอนาคตใหม่ไม่ติดใจที่จะส่งเอกสารตามที่กกต.ได้ร้องขอและก็จะมีการพิจารณาเอกสารเท่าที่มีอยู่เท่านั้นครับ
เพราะฉะนั้นนะคะก็มองว่าการดำเนินการของกกต.เนี่ยถือว่าเป็นไปตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องทุกขั้นตอนคือให้โอกาสพรรคอนาคตใหม่ในการที่จะชี้แจงเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมแล้วตั้ง120 วันแล้วก็ไม่ได้มีมติเอาผิดตั้งแต่ 20 กันยายนตามที่กล่าวอ้างกันด้วยนะคะย้ำบอกว่ากกต.เนี่ยไม่ได้มีเหตุจูงใจทางการเมืองอะไรหรือว่ามีใบสั่งที่จะให้เอาผิดกับคุณธนาธรรวมถึงกรรมการบริหารพรรคของพรรคอนาคตใหม่ด้วยพรุ่งนี้ก็รอติดตามดูการประชุมนะคะว่าผลการประชุมจะออกมา ตรงตามความเห็นที่เลขาธิการกกต.เสนอไปหรือจะมีความเห็นแตกต่างเป็นอย่างอื่นหรือไม่นะคะ
ครับนี่คือ